เดียวกันนะครับ วันนี้จะมีวิทยากรมาให้ความรู้ เกี่ยวกับ วิชาการ
ต่อผู้ในการฝึกค่ะ
พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราหมายมั่นบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป ไม่รังเกียจเกียดชังพวกเรานั้นภูมิใจ และตั้งใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน สุขใจที่ได้มาพบหน้า พวกเรายุวกาชาดไทย สวัสดี สวัสดี ดีชัยสดชื่นแจ่มใส สวัสดี สวัสดี สุขใจที่ได้มาพบหน้า พวกเรายุวกาชาดไทย สวัสดี สวัสดี ดีชัยสดชื่นแจ่มใส สวัสดี สวัสดี
ทั้งหมดตรง ตามเลยลูกสีเขียวตามเลยเด้อ
คนมีเป็นร้อยไม่คุยกับผม
เชิญครับ หายลูก จำเร็วๆหน่อยลูกเพื่อนข้างหลังหิวข้าว
ปัดเป็ดเหรอ กี่แล้วของพ่ออ่ะปัดเป็ดอินเนาะ
ตามเร็วสีแดงตามเลย สีเทาสุดท้ายหมู่ เก็บหนังสือช้ากว่ากัน ยังเก็บไม่หยุด ไป